ครับสวัสดี ครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่ใน วันนี้นะครับจะได้ไปเขาจะได้ไปพอ เปิ่นตัดไม้เนาะครับที่มันจะก้นใส่วัดนะครับ ผมก้นใส่วัดมันก็เลยตัดเสียก่อน อันนี้เดี๋ยวไปพอ ด้วยกันก็ได้ครับไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ขณะนี้ก็ ไปทาง พนักงานเทศบาลขึ้นมา ตัดไม้กิ่งไม้กิ่งตอกเนาะ ที่อันต้นที่สูงนะครับที่ไปจาน หัวมันล่มใส่ ศาลาบาทนะครับ ก็เลย แต่จำเป็นต้องเอาลงอะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังตัด ต้นไม้ที่มันขวางอยู่ นะ ขวางอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอารถ จักรนะครับ เพื่อเอารถจักรเนาะคือมันไป คือมันกดมาทางสนามใช่ครับ ทางสนามนะครับมันว่าเนี่ย ถ้าบ่จัดการแต่เดียวนี้เกิดว่า มัน เกิดลมแห้งอย่างมาเนาะวันหน้าวันตามันก็จะก้นใส่วัดเราตามที่หันนั่นนะครับนะครับ ตามที่หันเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมก็ต้อง จัดการ จะตัดนะครับตัดต้นที่มันแห้งๆนะครับ คือมันล้มมาทางเพชรล้มมาทางรถนะครับเนาะล้มมาแล้วก็พอดี จังหวะมันคือกับมันพอดีอะครับ เดี๋ยวนี้ประกอบเคลียร์ทั้งต้นไม้ทั้งลุ่มก่อนนะครับคือมันสะอาดสะอ้านก่อน ก็จักใหม่เนาะ
ไม่เคยเห็นต้นไม้เหรอคะ วิวเหรอคะ อ๋ออายุขนาดนี้แล้วไม่เคยเห็นเหรอคะ ไม่เคยเห็นต้นไม้เลยเหรอ
นี่แหละครับ ต้นไม้เนี่ยมันสูงเกินเนาะครับ ผมมาโค่นใส่วัดใส่วาบ่ได้ ขั้นตอน ขั้นตอนครับ นี่จะมาแจ้งก้า แจ้งไอ้หมู่ไฟฟ้าครับ ก่อนที่จะได้ตัดต้นนี้นะครับ เพราะว่าสายไฟระยงระยางมันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ เกิดมันทำตัดไปมันก็เกิดมันโค่นใส่สายไฟ มันก็จะเดือดร้อนนะครับ ต้องไปแจ้งไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เยี่ยมชมภายในวัดนี้ไปก่อนนะครับเนาะ วัดจำตาเหินครับ ตำบลทาสบเส้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนครับ ก่ำลังวัด ก่ำลังสร้างเกิดขึ้นมาเนาะ สร้างมาเมินแล้ว ได้หลายปี๋ละ เมื่อปี๋ 2474 ประมาณนะครับ ได้อ่านต่อเนาะ เดี๋ยววันนี้เปิ้นก่ำลัง ในขณะนี้ตี้หลังโบสถ์หลังนี้ก็ มันก็สร้างพระธาตุนะครับ อยู่ข้างหลัง แต่ยังบ่สำเร็จจ้ะ บ่ได้บอกว่า ถ้าใผมีศรัทธงศรัทธาเข้ามาช่วยเหลือมันก็คงจะได้นี่กั๋น ได้กิ๋นได้ตานกั๋นเนาะครับ สักการะบูชา วัดอื่นเปิ้นมีหมดนะครับ อย่างวัดนี้มันยังบ่มีเตื้อ เนี่ยก่ำลังสร้างอยู่เป๋นเนี่ยครับ รู้สึกว่าใหญ่พอสมควร เกือบเถิงป๋ายละ คิดว่าถ้ามีเงินมาสมทบทุนหยังเข้ามาครับ ก็คิดว่าคงจะบ่เมินเนาะครับ